สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลันในคลิปการกรีดยางมีดที่สี่พี่น้อง มาพบพ้อกันในคลิปการกรีดยางมีดที่สี่จ้า เฮาสิมาเบิ่งกันจ้าว่า ว่ามื้อนี้ยางสิออกดีบ่พี่น้องสำหรับมีดที่สี่จ้า นี่เบิ่งการย่อยเลยพี่น้อง ย่อยเร็วจ้านี่ มีดที่สี่ในช่วงฤดูกาล ที่ใบยาง หดหายจ้ะพี่น้อง ในช่วง ปลายเดือนมกราคมพี่น้องสิสิ้นเดือนละจ้า นี่ รอบนี้ก็สิได้ขาย ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องประมาณวันที่หกที่เจ็ดจ้ะ สำหรับยางรอบนี้ที่สิขายพี่น้อง ใบยางกระร่วงพี่น้อง ได้เก็บใบยางออกจากถ้วยก่อนจ้ะ ช่วงใบยางร่วงพี่น้อง ใบยางกระร่วงใส่พี่น้อง ใบยางร่วงใส่ก็เลยเก็บออกจ้ะ เก็บใบยางออกก่อนพี่น้อง ใบน้ำยางไหลเร็วพี่น้อง <laughs> ตอกริมบ่ทันจ้ะ ยางสี่มีดพี่น้องนี่ นี่จ้ะ สองถ้วยพี่น้อง เอาสิมาเบิ่งกันจ้าว่า ยางสิออกดีบ่พี่น้องมื้อนี้ สำหรับมีดที่สี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้องผลงานของมีดที่สี่จ้ะ ผลงานของมีดที่สี่พี่น้อง พอประมาณพี่น้องออกปทมีดที่สามหรอกจ้ะ ตามสภาพอากาศพี่น้อง ตามสภาพอากาศจ้ะเพราะว่าอากาศ รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างสิสีเอาจักหน่อยพี่น้องคือฝนสิตกนี่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ยางมีดที่สี่จ้ะ ตัวนี้บ่ได้จกออกเนาะพี่น้อง เนี่ย <laughs> ยังย่อยอยู่แม่จ้ะ นี่ ออกดีอยู่พี่น้อง ออกดีอยู่จ้ะ เต็มโป๊แล้วบุรันที่ เทียนออกใส่ถ้วยนี้ไว้ซะก่อน สิหล่นพี่น้อง ออกดีอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับมีดที่สี่ อย่างสี่มีดบ้างแน่พี่น้อง ได้สองถ้วยจ้ะ มาหยอด มาหยอดน้ำกรดอันค่อนข้างที่สวยจักหน่อยไหมพี่น้อง หน้ายางกามไหมจ๊ะ เป็นหน้ายางกามแล้ว พี่น้อง บ่ได้จกออกจ้ะตัวนี้ ก็ถือว่าออกดีอยู่เนาะพี่น้อง นี่ มีดที่สี่จ้ะ มีดที่สามเมื่อวานเมื่อวานมีดที่สามนี่ก็ ก็สิออกใกล้เคียงกันเนาะพี่น้อง ใกล้เที่ยงใกล้เคียงกันอยู่จ้ะมีดที่สามกับมีดที่สี่นี่คือว่าใกล้เคียงกันอยู่พี่น้อง ใกล้เคียงกันอยู่จ้ะ สองถ้วยพี่น้อง สี่มีด สี่มีดหรือว่ามีดที่สี่นั่นแหละพี่น้อง อุ้ยออกดีอยู่จ้ะนี่ นี่ยังหน่อยยัง ยังหยดอยู่จ้ะ นี่ พี่น้อง แล้ว โปเการองไว้นี่ หน้ายางยังบ่ทันได้ บ่ทันได้แห้งอยู่พี่น้อง นี่ ยังหน่อยอยู่จ้ะ ถือว่าออกดีอยู่พี่น้อง นี่ คันมักก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าสำหรับ คลิปการกรีดยางมีดที่สี่มื้อนี้ กรีดยางสี่มีดพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามเบิ่งว่า บุหลันกรีดยางจักมีดในรอบนี้จั่งสิพอขายพี่น้อง รอบก่อนน่ะบุหลันกรีดเก้ามีดแล้วจ้ะ ขายยางเก้ามีด เก้ามีดก็ได้สามสิบสามถุงอยู่พี่น้อง รอบนี้ บ่แน่ใจว่าสิเท่ารอบก่อนบ่เฮามาเฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้อง เพราะว่า ใบยางก็ร่วนไปนำทุกมื้อเนาะจ้ะ ใบยางก็ร่วนร่วงก็ร่วงก็ร่นไปนำทุกมื้อ ยางก็สิหดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ตามสภาพอากาศจ้ะ ก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ตามรับชมนะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า